โอเคครับทุกคนแล้วก็เข้ามาด้านในได้นะครับ ทีนี้ เราไปไหนกันต่อแล้วเนี่ย ประตูนี่ เปิดได้ไหม ไม่ได้ ไปทางไหน อุ๊ย เหมือนมีแสง
The Walrider, didn't you?
ใครวะน่ะ เอ้าหลวงพ่อเหรอ
You're beginning to understand,
ลูกได้เห็นวอลเลเดอร์แล้วใช่ไหม เริ่มจะเข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะ
but not
แต่ยังก่อน
Even Abraham had to cast his eyes to the ground.
กระทั่งอับราฮัมยัง ต้องทอดสายตาไปยังพื้นแต่เร็วๆนี้
But soon, soon,
มาทางนี้
this way,
การเปิดเผย
revelation is at hand.
อยู่ในมือแล้ว โอเค คือต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับเนี่ย สวัสดีครับ ไปทางไหนต่อ ตรงนั้นก็ตัน นี่ก็ตัน นี่เดินไปไม่ได้ อ๋อ นี่ปะ ขวา มีอะไรปะ สวัสดีครับ มีถ่านไหมครับ โหมืดมาก มีถ่านให้ผมไหม ปีนข้ามไป นี่ประตูปิด ข้างหน้าเหมือนมีคนยืนปะเฮ้ย What the fuck เอากูตกใจอีกแล้ว เมื่อกี้มันเห็นมีคนยืน ไปไหนแล้ว เฮ้ย หน้าเราทะลุไปได้ด้วยเหรอ <laughs> หน้าทะลุกระจกไปได้ด้วย เมื่อกี้เสียงใคร เสียงใครอะไรประตู ไปไหนแล้ว ไม่มีนะ โหมืดมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะโอ้ยมันเดินถือไม้ด้วย มันเดินถือไม้ เวรแล้วกูซวยแล้ว แล้วเราต้องปีนเข้าไปทางนี้ใช่ไหม แอบส่องอีกที นี่เราสามารถเอาหน้าทะลุกระจกเข้าไปได้ <laughs> โอ้โห เดี๋ยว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  อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งมีอะไรโผล่มานะ มีแบตเตอรี่ไหมครับ ขอเดินไปดูทางนู้นก่อน เผื่อมีแบตเตอรี่ เปิดได้ไหม shortcut ตรงนี้ ไม่ได้อีก เอาไงล่ะทีนี้ แล้วเมื่อกี้มันมีคนทางขวาครับทุกคน กำลัง save เกม ก็ได้มีหนีอะไรสักอย่างแน่ ห้องนี้เปิดประตูเข้าไป มีอะไรไหม แบตเตอรี่ครับ มีเปล่า ไม่มีเลย มีแต่รถนั่ง ไปทางไหนต่อ มืดมากครับ เปิดไฟเป็นจังหวะจังหวะไปนะ จะได้ไม่เปลืองแบต ไม่มีแล้วเหรอ อุ้ย เมื่อกี้เขาเดินไปทางนี้ครับทุกคน อะไรอะทำไมเพลงเล้า เฮ้ย อะไร เสียงอะไร เดี๋ยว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  เฮ้ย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  อะไรอะ อะไรอะ ฉันยังไม่อยากตาย อันนี้เป็นบันไดขึ้นไป ไปทางไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา หล่น เปิดได้ไหม ไม่ได้ แบตก็จะหมด มีถ่านปะ มีถ่านไหมครับ เราต้องกระโดดปะตรงเนี้ย โอเค กระโดดถึงปะเนี่ย เฮ้ย จึ๊บ โอเค ไปได้ ไปได้ นี่มีลูกศร มีลูกศร มีลูกศรชี้ให้ไปครับ ตรงนี้เหมือนเราเคยมาแล้วปะ ที่เราหนีไอ้คุณหมออ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแสงไฟ หลวงพ่อเหรอ ใกล้ถึงแล้ว ลูกข้ามมาได้ผ่านทางชั้นบน ชั้นบนเหรอ แล้วอันนี้ล่ะ ห้องนี้อะไรอ่ะ เหมือนไฟไหม้ไปแล้ว มีบันไดให้ไปปะ ห้องนี้ทะลุมานี่ โอ้มัวซั่วไปหมดแล้ว กำลังเซฟเกมด้วย มาถูกเหรอ นี่เราเดินมาถูกเหรอเนี่ย หุยหุยหุยว่าแต่ถ่านอยู่ไหนอะ ต้องไปทางนู้นปะ ฮึบ หลวงพ่อครับ อุ้ยนี่ไง สองอันเลย สวย เฮ้ย อะไร น้องสาวตัวน้อย และเสียงกระซิบเล็กๆ อะไรอะ อย่าเล่นผมนะ เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ กูทำอะไรผิด กูทำอะไรผิด เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน กูทำอะไรผิด มึงไล่กูตี มึงไล่ตีกูทำไม มึงไล่ตีกูทำไม มึงไล่กูทำไมเนี่ย มึงไล่กูทำไม มึงไล่กูทำไม ไปทางไหน ไปทางไหน เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงอย่าไล่กู กูไม่ได้จะโหลด โอ้โห แม่งเอ้ย เสียถ่านฟรีๆไปอันนึงเลย ไปทางไหน เดี๋ยว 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 กูต้องวิ่งไปทางไหนเนี่ย ขวา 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 แม่งไล่กูไม่หยุดเลย มันไล่กูไม่หยุดเลย มีที่ให้กูแอบไหมเนี่ย ไปทางไหน ประตู ตันเหรอ ตันเหรอ เชี่ยแม่งทางตัน ชิบหาย กูชิบหาย โอ้ย ปิดประตู กูไปก่อนละ ไปทางไหนวะเนี่ย ไปทางไหนวะเนี่ย โอ้ย มีที่ให้แอบปะ เชี่ยแม่งไล่กูเฉยเลย กูทำ เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่ อย่ายุ่งกับกูนะ แอบไหนได้วะ มีที่ให้แอบปะ เชี่ยแม่งไม่มีที่ให้แอบ โอ้ย ตู้ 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 อึ๊บ อย่านะ มึงอย่าเข้ามานะ ขึ้นข้างบนเหรอหลวงพ่อ แล้วลิฟต์เหรอ ขึ้นลิฟต์ใช่ไหม ต้องเป็นลิฟต์แหละ ออกมาดูกัน มันยังไม่มาใช่ไหม ตรงนี้อะไร อันนี้อะไร แบตเตอรี่โอเค อะไร อะไร มึงเอากูด้วยอีกคนนึงเหรอ แล้วเมื่อกี้เราอยู่ เฮ้ยเชี่ย มึงไปไหนแล้ว มึงเดินมาทางนี้ปะเนี่ย มาปะ มาปะวะ ไม่มานะ มาปะมาปะ กูไป เมื่อกี้วิ่งไปข้างในนู้น ประตูนี้เปิดไม่ได้ เขาบอกให้ขึ้นข้างบนนะ อันนี้มีตู้แอบโอเค survey ไว้ก่อน อันนี้อะไรอะ ได้ฟิวส์มาจากไหนอะอ้าวแล้วเมื่อกี้กูได้ฟิวส์จากไหนเนี่ยหาอีก2ตัวเหรอ อีก2ตัวอยู่ไหนวะ นี่ไปได้ปะโอเคไปได้ โอเคต้องทางนี้แล้วล่ะเฮ้ย มึงใครอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีตู้มีตู้มีตู้แอบก่อนกูแอบก่อนอึ๊บ ปิด ไปยัง ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมอะ แม่งเก่งด้วยไอ้เชี่ยนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องหันมาไม่ต้องหันมาไปเลยไปเลยไปเลย เอาเชี่ย เชี่ยมันรู้เหรอ ปิดก่อนปิดก่อน ไปแล้ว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  โอเค เชี่ย มันเดินกลับมามันเดินกลับมาเชี่ยมันรู้เชี่ยนี่แม่งเก่งแม่งเก่งแม่งหูดีแม่งหูดีมาก ทุกคนประตู ฟิวส์อยู่ไหน มีตู้ให้แอบปะเชี่ยเชี่ย เชี่ยมึงอะไรอะกระโดดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหลด reload mag ซ้ายซ้ายโอเคกลับ แม่งวิ่งเร็วด้วยไอเวนี่แม่งวิ่งเร็วด้วยนะแม่งวิ่งเร็วด้วยนะกูปิดประตู เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ โอ้เชี่ยแม่งโคตรเก่งเลยทุกคน เก่งศาสตร์ เมื่อกี้ไปทางนู้นเรายังไม่ได้สำรวจดีๆ มันไปไหนแล้วไปยังวะ ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว ค่อยๆย่องไปได้ปะ ค่อยๆย่องไปได้ปะ แม่งเก่งชิบหาย กลับไปดูอีกทีว่าตรงนั้นมีปะ ยังไม่ได้เช็คดีๆ ต้องการฟิล ต้องการฟิลอย่างมาก โอเค ตรงนี้มีเตียง แม่งเอ้ย แล้วฟิวอยู่ไหนอะ เมื่อกี้เก็บมาได้อันเดียวเหรอ หรือว่าต้องไปห้องเดิมวะ เชดอยู่ไหนวะเนี่ยฟิว ตรงเนี้ย อันนี้เลื่อนได้ใช่ปะ โอเค เดี๋ยวดูหาดีๆก่อน ตรงนี้มีปะฟิว Dry in heaven email อะไรวะ เฮ้ยมันมาครับทุกคน แม่งมาแม่งมา แอบใต้เตียงก่อน อย่าเห็นกู มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อย่าเห็นกูนะ มึงอย่าเห็นกูนะ Dry in the nail เหรอ nail ตะปู ตะปูเกี่ยวอะไรกับตะปูวะ อ๋อนี่ไง ฟิลลิปโอ้โหเมื่อกี้ไม่เห็นจริง เหลืออีกกี่อันอะ เหลืออันหนึ่งปะห้องนั้นมันมี2อันปะ เชี่ย ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย มึงเก่งจังวะ ดันดัน ขาดไว้ก่อนขาดไว้ก่อน อย่าเข้ามานะ แอบแอบแอบ มีที่ให้แอบที่อื่นปะ อ่ะแอบตรงนี้ โอเค กูทำได้แค่นี้แหละ มึงเข้ามาไม่ได้หรอก โอเค มันไปละ รอก่อนรอก่อน แม่งเก่งจัดเลยไอ้หมอนี่ แล้วแบตเราก็จะหมดแล้วด้วย มันต้องมีอีกอันหนึ่งเปล่าวะทุกคน กด J ดูกดอะไรดูนะนี่ไงช่องเก็บของ ฟิลสำหรับลิฟต์ส่งผ้า โน้ตอุ้ยเรามีโน้ต2อันเลยเหรอยังไม่ได้อ่าน พระเจ้าช่วย ผมด้วยผมว่าผมเห็นวอลไรเดอร์นะอ๋อตอนอยู่ข้างนอก ผมได้กลิ่นเลือดอยู่ในน้ำเต็มไปหมดความรู้สึกเหมือนคุณอมเหรียญเมื่อตอนที่เป็นเด็กผมพยายามมองหาอะไรที่มันดูจับต้องได้เพราะตอนนี้ในหัวผมเต็มไปด้วยเสียงกระซิบผมได้ยินจนรู้สึกคันหูไปหมดแล้ว อ๋อไอ้บ่อเลือดข้างนอก มันไปแล้วปะทุกคนว่ามันไปยัง ผมว่าไปละ ผลักตู้ไป ฮึบ ฮึบ แม่ง ฟิลแม่งหายากจังวะ แบตก็จะหมด แล้วเราเสียฟรีไปอันหนึ่งอะ ตอนจังหวะผมโลกอะ ผมวิ่งหนี อ่ะ เหลืออีกอันนึง อยู่ที่ไหนวะ อีกอันนึงเนี่ย ทางนี้เราไปไหมยังวะ ยังปะ เออ ยัง โอเค โหลดก่อน โหลดกล้องก่อน โอเค ซ้าย ไปไม่ได้ ขวา เดินไม่ได้ ข้างล่างเหรอ อันนี้เป็นบันไดขึ้นไป มีบันไดขาด โอเค อู้ มีเอกสาร คืออะไรอะ คำแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับตำนานของ Walrider สำหรับเจ้าหน้าที่ MRD Merc of Corp หมายเหตุ ใช้สำหรับประกอบการทำงานเท่านั้น ไม่มีการสัมภาษณ์ผู้ป่วยโดยตรงในระหว่างหรือหลังการบำบัด Walrider หรือในชื่ออื่นๆ อย่างอัลมาร่าหรือสคาร์ดคือปีศาจผู้ตามหลอกหลอนคนที่นอนหลับตามตำนานของชาวเยอรมัน มันจะนั่งบนอกและขโมยลมหายใจของคนที่นอนหลับอยู่ ผู้ที่นอนหลับจะตื่นกลัว เป็นอัมพาตและหายใจไม่ออก ชื่อมาล่าของมันหมายถึงฝันร้าย ปีศาจตัวนี้ไม่ทราบเพศที่แน่ชัด แต่มันจะคอยดูดกินน้ำนมจากผู้หญิง หรือดูดกินเลือดจากนมของผู้ชายที่กำลังหลับอยู่ อะไรวะเนี่ย แม่ง น่ากลัวสัส อันนี้ทางเชื่อมกันหมดนะ โอเค ดีๆ ลงมาได้เจอข้อมูล มันน่าจะอยู่ชั้นบนเนี่ยแหละ ผมว่าเป็นที่อื่นเป็นไม่ได้ละ ไอ้หมอนั่นไปไหนละ แม่งยังอยู่ปะโอ้ยตกใจ ทางนี้เราไปยังอะ เนี่ย ตรงเนี้ยเราเจอ1ฟิลใช่ไหม reload ก่อน โอเค ก็ต้องไปทางนู้นป่าวะ เฮ้ย อะไร เชี่ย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  แม่งเอ้ย กูกำลังเพลินๆเลย ดวงตาน้อยๆ โอ้โห แล้วถ่านเราก็จะหมดแล้วด้วย อุ้ยแม่งเปิดตู้ด้วย อย่าเห็นกูนะ เล่นซ่อนหา ได้นะ ได้เลย เล่นกับกู กูก็ไม่ติด เราต้องเดินไปฝั่งนู้นว่าฝั่งนู้นเรายังไม่ได้เดินป่าวะ อุ้ยเชี่ย ตกใจ ฝั่งนี้เราเดินมายังวะ ยังปะ ไปดูกัน จำไม่ได้ เดินมาแล้วดิ แต่เราเจอฟิลไหม แค่นั้นแหละ เรายังไม่ได้สำรวจเลย ตรงนี้ปะ อ๋อนี่ไง โอเค ครบแล้ว ครบแล้ว กูไปแล้วนะ ไปละ ไม่อยู่ละ ใครอยู่ก็อยู่ ไปทางไหนวะ ลืมละ นี่ปะโอเค รีบไปรีบไปเลย อย่างด่วน อย่างด่วนเลย กุญแจ เอ้า หล่นไปข้างล่างเหรอ เฮ้ยเฮ้ยแม่งมาเหรอ แม่งมาเหรอ แม่งมาเหรอ เชียเชียเชียบันได บันได ลิฟต์ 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 โอ้ล่วงยาวเลย ไปละ อยู่ไหน อยู่ไหน ลิฟต์ส่งของ ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม เฮ้ย อยู่ไหนวะ อะไรวะเนี่ย เอ้า เจอเอกสารเฉย หยิบมาอ่าน โครงการ Paperclip ขั้นแรกของโครงการ Paperclip คือการเกณฑ์ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเพื่อปฏิบัติงานด้านเทคนิคทางทหารบก ทหารเรือ และทหารอากาศ 2. โครงการที่ 63 คือโครงการหลักที่ใช้ในการปกปิดผลประโยชน์ตามที่ต้องการ จุดมุ่งหมายของโครงการนี้คือการรักษาความปลอดภัยให้กับบริษัทในสหรัฐที่มีผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาเยอรมันและออสเตรเลียร่วมงานอยู่ด้วยกัน อะไรวะเนี่ย แล้วทำไมเพลงมันเล้าอะ แล้วไม่มีฐานให้เลยเหรอ คุณน้า แล้วกุญแจมันตกลงมาตรงไหนวะ ไปทางไหนอ่ะ นี่ปะห้องผ้า โอเค ผมเจอแล้ว โอ้เก็บกุญแจเพื่อเข้าไปยังชั้น3ห้องนี้มีอะไรไหม โอเค ไปชั้น3ไปชั้น3อะไร เฮ้ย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  มึงอย่า มึงอย่า มึงอย่านะเว้ย ไอ้เชี่ยอยู่ดีมึงก็อยากจะเล่นกูเหรอ เฮ้ยใช้ลิฟต์ไม่ได้ เราต้องลงล่างสุดปะ อุ้ย โอ้ย อุ้ย หรือว่าไปประตูนั้นวะ เมื่อกี้มันประตูไหนอะ ที่มันเปิดออกมา ประตูนี้ เอ้า เชี่ยแม่งออกมาอยากไล่เราเฉยๆเหรอ ลิฟต์ใช้ไม่ได้ชั้น3ชั้น3ชั้น3ฮึบ ขึ้นไงอ่ะชั้น3บันไดไงโอ้โหถามแปลก นี่ไงเรามีกุญแจแล้วโอ้โหแค่นี้คิดไม่ได้ ปิดประตู ไปต่อครับ เกือบแล้ว บันไดขาดอีกวะเนี่ยโอเค เฮ้ยจึ๊บ โอ้เรามาแล้วครับทุกคน ตามรอยเลือดไปครับผม เสียเวลาในการหาทางสุดๆมีรอยเลือดปะนี่ใช่รอยเลือดปะ อันนี้ เฮ้ยเสียงอะไร ขี้สงสัยด้วยดิ ไปทางนี้ปะโอเค ปิดแฟลชได้ปะโอเค ตามรอยเลือดไปฮะ มาแล้วครับหลวงพ่อผมมาแล้ว เซฟว่ะ แถวนี้มีถ่านมีแบตอะไรปะ เมื่อกี้แม่งแบบคือหลบมุมจัดอะผมต้องไล่ดูดีๆแล้ว ขออนุญาตเลย ทรัพยากรเราอุ้ยโอ้โห อะไรอะ กูซวยละกูซวยละ กูซวยละ เชียเพลงเราด้วย เพลงเราด้วยแม่งไปทางไหนวะ ไปทางไหนกูล่วงมาได้ยังไงเนี่ยกูต้องขึ้นไปใหม่ใช่ไหม ทางขึ้นอยู่ไหนโอ้ทานขอบคุณขอบคุณขอบคุณสวรรค์ ขึ้นทางไหนอะทุกคน ปึ๊บรีโหลด ทางขึ้นอยู่ไหน ไปต่อไงอ๋อนี่ปะโอเค ฮึบ ปีนขึ้นนี่ไม่ใช่วะ เราจะคิดให้ยากทำไมวะก็ขึ้นทางนี้ไปดิ มา เรียบร้อยเขาพาเราลงไปเจอถ่านเว้ย เมื่อกี้เราล่วงตรงไหนวะตรงนี้เหรอ ประตูนี้ ไปได้ไหมไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวหล่นมีถ่านปะ ไม่มีแล้วไปดีกว่า เปิดประตู เฮ้ยชุบ มีใครไหม มีใครไหมครับ ผมหาแบตครับหาแบตวิ่งหาแบตครับ แบตก็จะหมดอะไรวะเนี่ย อุ้ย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 เสียงเสียงเสียง มีแบตปะครับมีแบตปะครับ ไม่มีเลยเหรอครับ ไปทางไหนอะทางนี้ปะ โอ้ทางตัน ซ้ายขวา อันนี้ไม่ตันนะ อันนี้เรามาที่เดิมปะ ไม่ใช่ โน้ตอะไรอะ คำโกหก ผมจำลายมือนี้ได้ หลวงพ่อมาร์ตินฆ่าใครสักคนที่นี่ หรือว่าคำโกหกที่เขาเอาแต่พูดถึงเอกสารทั้งหมดที่หายไปจากกล่องพวกนี้ ความจริงบันทึกทั้งหมดนี่ดูเหมือนเอกสารของรัฐบาลเมื่อสัก 30 ปีที่แล้ว มันเก่าน่าดู ผมเริ่มคิดแล้วว่าโครงการ MK Ultra โครงการทดลองควบคุมจิตใจของ CIA อาจจะยังดำเนินการจนมาถึงทุกวันนี้ เชี่ยอะไรวะเนี่ย เอกสารกองพะเนินเทินทึก แต่ไม่มีฐานให้เลยเหรอ ไปทางไหนต่อแล้วทีนี้ ซ้าย เสียงอะไร เมื่อกี้เสียงอะไร โอ้โห โอ้โห ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆ โอ้ ต่อชีวิตไปได้อีกยาวไกล โอ้ ทางมันเชื่อมกัน โอเคเลย ประตูนั้นน่าจะเป็นประตูไปต่อ ประตูขวามือนี่ เฮ้ยจับบ้า ปิดประตูอัดกันอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยจะ เชี่ย อะไรอะ อะไร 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 เดี๋ยวไอ้สองคนนี้ เฮ้ย มันไม่ทำอะไรเราแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย มึงแทงกูทำไมอ่ะ กูทำอะไรผิด <laughs> เชี่ย กูต้องหนีใช่ไหมเนี่ย มันไม่พอใจอะไรเราวะ แอบก่อน มันเดินไปเราค่อยเดินย้อนกลับเข้าไปห้องนั้น มันไม่เห็นเราหรอก เราเนียน เราเนียนมาก ไปเลยนะ ไม่ต้องหันมาสนใจกู เชี่ย ไม่คิดจะแทงก็แทงกูเลยอะ อะไรวะเนี่ย ห้องไหนวะเมื่อกี้ ห้องนี้ปะ ปิดประตู มึงอย่าเข้ามานะ อันนี้ไม่ใช่ มีถ่านปะ ถ่าน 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 โอ้ย ขอบคุณมากๆ ขอแจกเยอะๆเลย เหมือนมันมาวะ เหมือนมันมาวะ เชื่อเพลงมันเล้า เพลงมันเล้า ไปทางไหนต่อ โอ้ นี่ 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 เอากล้องลงก่อน เออ ชึบ โอ้เรารอดแล้ว เรารอดแล้ว เชี่ยเมื่อกี้แม่งแทงกูเฉยเลยเห็นเดินออกมาไม่มี acting อะไรว่าแบบมันจะไล่หรือมันจะอะไรอะ เดินสวนปุ๊บแม่งสวบเลยอะ แม่งโหดจัด อะไรวะเนี่ย แล้วใครมันพังทางขนาดนี้วะ โดดข้ามได้ไหมเนี่ย โดดข้ามได้ก็เก่งเออกูเก่งเฮ้ยกล้องกล้องเฮ้ยอย่าหล่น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 กล้อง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  เอ้ยคือกูต้องลงไปข้างล่างอยู่ดีแหละใช่ไหม เชี่ยอะไรวะน่ะใครมา ใครมาแล้วกูไม่ อย่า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 ใคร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 แล้วกล้องกูไปไหนแล้ว แล้วกูจะดูทางมืดๆยังไง เชี่ยเอ้ยเอาไงต่อเลยทีนี้